Give it to me like. I love you. Give it to me like.
สวัสดีค่ะ อ่าพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับร้านมือสองเกษตรยนต์ของเรานะคะ หรือเพจอีแตนพิจิตรสองนะคะ อ่าวันนี้เราจะพามาดูรถไถเอวอ่อนนะคะเนาะตัวนี้รถไถเอวอ่อนเราได้เอาเครื่องออกแล้วนะคะ แต่เราจะมีคลิปการขับ แต่ซึ่งจะเป็นในคลิปจะเป็นเอ่อ ยังไม่ได้ทำสีนะคะ ยังไม่ได้ตกแต่งนะอ่าทีนี้เราตกแต่งแล้วเราก็เลยจะมารีวิวให้ลูกค้าดูอีกทีนึงนะคะ เพื่อความที่ว่าดูแล้วมันจะน่าใช้มากขึ้นเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นรถไถเอวอ่อนนะคะเนาะค่ะแม่ค้าก็ยังก็ยังเรียกรุ่นอะไรแบบดูรุ่นดูอะไรไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็คือตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ อืม สามารถดูได้เลย พร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวการขับใช้งาน
ให้มันอยู่บนลูกล้างอ่ะ
อ่ะจะมีรีวิวการขับใช้งานให้ดูนะคะเนาะคือขับมาประมาณยี่สิบกิโลนะคะคันนี้ขับมาบ้านนะคะ ทีแรกมันวางเครื่องเนาะแต่ตอนนี้ได้เอาเครื่องออกไปแล้วนะคะ ขายแต่โครงเปล่านะคะ อ่าตัวนี้เป็น รถไถเอวอ่อนที่สามารถดำได้นะคะ ตัวนี้ดำได้ค่ะ อ่านะคะ ตรงนี้นะคะเป็นไฮอ่าเขาเรียกอะไรนะ
ไฮดรอลิก
ยกดำได้นะคะ อ่าดำได้ดำได้ ดำเป็นดำเกษตรนะคะ ไม่ใช่ดำไฮดรอลิกนะคะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ความคงทนของ การใช้งานนี่คือสบายเลยนะคะ เพราะเป็นรุ่นเพลาใหญ่นะคะ ตัวนี้อ่าดูก่อนนะ
อ่าลูกปืนใหญ่
อ่า ลูกปืนใหญ่ ลูกปืนใหญ่ล้อใหญ่นะคะ
กระบะใหญ่
ตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะคะคือระบบดัมที่อ่าเจ้าของเก่าที่เขาผลิตออกมานะคะ ได้จัดทำไว้นะคะเนาะคือสามารถดัมได้เลย ตัวนี้ใส่ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
สามตัน
ประมาณสามตันสบายเลยนะคะ เพราะกระบะก็เป็นกระบะใหญ่นะคะเนาะอ่า
กระบะใหญ่
กระบะใหญ่นะคะ ตอนนี้กระบะใหญ่ เดี๋ยวเราจะวัดจะวัดขนาดกระบะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้อ่า ตอนนี้คือเช็คให้ทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดแล้วนะคะ สามารถเอาเครื่องมาใส่แล้วขับกลับบ้านได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าลูกค้าไม่มาเรามีบริการจัดส่งให้นะคะ ค่าส่งตามระยะทางนะคะ อืม เดี๋ยววัดความกว้างด้านในกระบะให้ดูนะคะเนาะเอาเฉพาะด้านในนะคะ ที่เราสามารถใส่ของได้นะคะ อ่าด้านในจะอยู่ที่หนึ่งเมตรสิบหกเซนนะคะ ด้านในนะ อ่าแต่ถ้าวัด วัดแบบรวมเลยนะคะ รวมความกว้างเลยนะคะ เพราะบางทีลูกค้าบรรทุกหนักก็อันนี้นี่นี่เมตรเจ็ดสิบนะคะเนาะเมตรเจ็ดสิบค่ะ เมตรเจ็ดสิบนี่คือกว้างทั้งหมดนะคะ อืมแม่ค้าได้ไปเห็นเอ่อแถวแถวอุทัยมาแล้วนะคะเขาบรรทุกมันกันได้แบบ สองตันขึ้นนะคะ ลูกค้านะคะสองตันขึ้นเลยเพราะเขาจะเสียบไม้ขึ้นไปให้สูงขึ้นไปอีกนะคะ แล้วพอไปถึงลานมันเราก็ดั้มลงได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าไปใส่เครื่องเอานะคะเนาะ ฝาท้ายปิดเปิดได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้อ่าหรือเราจะไปไว้เข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะลูกค้าถ้าถ้าเราจะไม่บรรทุกหนักนะคะ เข้าไร่เข้าสวนตรงนี้ก็สามารถให้อ่าคนที่ไปไร่กับเรานั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ใส่ถังฉีดยาได้ อ่าใส่ปุ๋ยหว่านข้าวได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ อ่าใช้งานได้หลายประโยชน์นะคะอ่าบังคับเป็นพวงมาลัยนะคะ ลูกค้า อ่ารถไถเอวอ่อนรุ่นนี้นะคะ ก็คือเราจะนั่งเหมือนรถยนต์เลยนะคะอ่านั่งขับตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยบังคับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปการขับ อยู่นะคะเนาะ มีคลิปการขับอยู่ การขับคือ อ่า ขับ ขับกลับบ้านเรานะคะตอนนั้น <laughs> ขับมาจากที่เราซื้อมานะคะ ขับมาเลยนะคะคันนี้ไม่ได้ยกมานะคะอ่ะเดี๋ยววัดขอวัดความยาวก่อนละกันเนาะตัวนี้ยาวอยู่ที่สองเมตรนะคะสองเมตรสี่เซนนะคะ ตีว่าสองเมตรนะคะนะ ยาวนะคะอ่าสองเมตรถือว่ายาวนะคะ เนี่ย เท่ากับกระบะอีแตนเลยนะคะ ลูกค้า อืม อืม ดูนะคะ สวย คือตัวนี้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้า อืม นี่ บรรทุกได้อย่างน้อยคือ ถ้าเกิดยื่นกระบะขึ้นนะคะ ได้อย่างน้อยคือสามตันได้สบายเลยค่ะ ลูกค้า ค่ะ ถ้าเกิดเราจะเอาไปบรรทุกนะคะ ได้เลย เพราะมันดำได้นะคะ เราไม่ต้องโกยลงให้เหนื่อยนะคะ อ่าเป็นทางเลือกนะคะของลูกค้าคืออ่าถ้าลูกค้าไปใส่ข้าวนะคะ ก็สามารถดำลงได้เลยนะคะ คือเราจะไม่ต้องไปโกยให้เหนื่อยนะคะ ลูกค้าตรงนี้นะ อืม เราสามารถดำ เทดำได้เลย อ่า นะคะ เป็นเพลาใหญ่ด้วยนะคะเขาเรียกอะไรนะอ่าลูกปืนใหญ่ค่ะ รุ่นลูกปืนใหญ่นะคะ คือมันรับน้ำหนักได้นะคะ อืม เข้าไร่เข้าสวนก็แจ๋วเลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยดูคลิปการขับอีกทีนึงนะคะพ่อค้าเขาขับมานะ ตรงนี้ค่ะ อืมตรงนี้เปิดราคานะคะอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะ เป็นโครงเปล่านะคะสองหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นนะคะ ตรงนี้อ่า โคตรคุ้มเลยนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยเอาเครื่องมาใส่ขับกลับบ้านได้เลยนะคะเนาะ อืมตรงนี้นะคะสองหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด หก นะคะ จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้อยู่นะคะ คือแอดไลน์มาได้นะคะ สอบถามได้ตลอดเวลานะคะ อ่าสอบถามกันก่อนได้นะคะ จัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ ค่าส่งตามระยะทางนะคะ อ่าสอบถามกันได้เลย บ้านแม่ค้าอยู่ที่พิจิตรนะคะ จังหวัดพิจิตรอำเภอดงเจริญนะคะ อ่า
เบรกอยู่นะครับ วัยรุ่นฝึกขับนะครับ
Give it to me like.